กินข้าวอย่าลืมกินข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและวิตามินข่าวรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานเพิ่มต้นทุนชีวิตจากทุกปรากฏการณ์ข่าวครับ มีข่าวที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพและความปลอดภัยของเด็กๆครับจากข่าวบอกว่าสุ่มตัวอย่างนักเรียน120 คนพบว่าถือกระเป๋านักเรียนหนักประมาณ6 กิโลกรัมซึ่งตามมาตรฐานนะครับไม่ควรจะเกิน3 กิโลกรัมหรือคิดเป็น 10% ของน้ำหนักตัวเรื่องใกล้ตัวเราเรื่องกระเป๋าที่หนักเกินไปอาจส่งผลร้ายที่เราคิดไม่ถึงวันนี้วิตามินข่าวอาสาสร้างความเข้าใจในเรื่องของกระเป๋านักเรียนหนักเกินไปครับ พีมครับแบกอะไรมาเนี่ยดูท่าทางจะหนักมากเลยครับ
โอ้แบกหนังสือสิครับโอ้โหหนักบึกเลยครับ
พีมหนักกี่กิโลครับ
โอ้ก็ประมาณ40 กิโลกรัมครับ
40 กิโลกรัมนะครับตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับพีมจะต้องแบกกระเป๋าไปโรงเรียนเนี่ยไม่เกิน 10% ของน้ำหนักตัวนั่นหมายความว่าจะต้องแบกไม่เกิน4 กิโลกรัมเราลองมาดูกันนะครับว่าพีมถืออะไรไปโรงเรียนหนักขนาดไหนโอ้โหหนังสือทั้งตั้งเลยครับ คณิตศาสตร์
อันนี้เรียนพรุ่งนี้ครับ
เรียนพรุ่งนี้แต่เอาไปด้วยนะครับวิทยาศาสตร์
เรียนเมื่อวานครับผม
เรียนเมื่อวานแต่พกมาด้วยนะฮะหน้าที่พลเมืองครับ
ของใครก็ไม่รู้ครับ
โอ้นี่จะตารางสอนมั้งวันนี้ ลองมาดูกันนะครับว่าที่แบกไปโรงเรียนเนี่ยหนักขนาดไหน
5 กิโล
โอ้โหแค่หนังสือเรียนนี่5 กิโล
นี่เรายกดัมเบลไปโรงเรียนเหรอเนี่ย ช่วย
หนักเกินไปแล้ว
อุ้ยไอ้
ธรรมชาติของการหิ้วกระเป๋าส่วนใหญ่เรามักจะหิ้วด้วยมือข้างที่ถนัดนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อแขนของเราเนี่ยทำงานหนักแล้วก็ส่งผลให้เกิดการเมื่อยล้าตามมาครับ
โอ้ยหนักจังเลยโอ้ย จะถือกระเป๋าเนี่ยก็เหนื่อยเหนื่อยแบกเป้นี่ก็เมื่อยมากเลยค่ะเหนื่อยพอๆกันเลยค่ะ
พี่ซุปเข้าใจเลยครับน้องจ๋าครับเพราะว่าเป้ที่เราแบกแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถใส่ของได้มากขึ้นใส่ของได้หนักขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำให้หลังของเราเนี่ยรับน้ำหนักมากจนเกินไปแล้วท้ายที่สุดเนี่ยส่งผลให้มีอาการปวดหลังตามมา
สงสัยเป็นเพราะแบกกระเป๋าใบยักษ์เนี่ยไปโรงเรียนทุกวันแน่เลยค่ะ
อันตรายนะครับปวดบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เจ้าสายสะพายบริเวณนี้นะลูกนะสายสะพายเป้นี่นะครับจะกดบริเวณที่บ่าไหล่แล้วก็หลังของเราแล้วก็จะทำให้เราเกิดอาการปวดเมื่อยบริเวณบ่าไหล่แล้วก็หลังซึ่งเป็นบริเวณกล้ามเนื้อส่วนทราปิเชียสนะครับซึ่งหากว่าเขารับน้ำหนักมากเกินไปจะทำให้เรารู้สึกปวดเมื่อยเป็นพิเศษครับ
เนี่ยสายมันจะชอบหลุดออกมาอย่างเงี้ยหนูก็ต้องเอาขึ้นแล้วก็บางทีก็ต้องเกร็งอย่างเงี้ย
การเกร็งกล้ามเนื้อของเราที่บ่าตลอดเวลาเนี่ยเป็นอาการเกร็งค้างจะทำให้เกิดการบีบกดของหลอดเลือดแล้วก็ไม่สามารถนำพาออกซิเจนมาเลี้ยงกล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้นะครับทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยตึงเมื่อยล้าส่งผลเสียต่อกระดูกสันหลังของเรานะครับถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เป็นเวลานานๆแบกของหนักเกินไปอาจจะทำให้กระดูกสันหลังของเราเสียรูปทรงได้นะครับอันตรายนะครับจ๋า นอกจากการแบกกระเป๋านักเรียนที่หนักแบบนี้จะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วยังมีโอกาสที่จะมีอันตรายที่เกิดจากผู้อื่นและสิ่งรอบตัวของเราด้วยเช่น สายกระเป๋าถูกเกี่ยวในขณะที่นั่งรถจักรยานยนต์
รอด้วยรอด้วย
การก้าวขึ้นและลงขณะใช้เรือโดยสาร
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
การขึ้นและลงจากรถเมล์
โอ้ ย รถเมล์รอด้วยรถเมล์รอด้วย
หรือแม้แต่การเดินขึ้นบันไดกระเป๋าที่หนักเกินไปก็อาจจะทำให้เราเสียสมดุลได้ครับ
โอ้ยกระเป๋าหนักเกินไปอันตรายมากจริงๆครับโอ้ย
นั่นก็คืออันตรายจากการแบกกระเป๋าที่หนักเกินไปนะครับการจัดตารางเรียนและการเลือกเอาแต่อุปกรณ์ที่จำเป็นไปโรงเรียนเป็นสิ่งที่ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นครับวันพรุ่งนี้กลับมาดูกันว่าเราจะแก้ปัญหากระเป๋านักเรียนหนักได้อย่างไรอย่าพลาดวิตามินข่าวพรุ่งนี้ครับติชมรายการชมรายการย้อนหลังร่วมแลกเปลี่ยนวิธีการลดน้ำหนักกระเป๋านักเรียนให้เบาขึ้นลุ้นรับของที่ระลึกจาก Facebook วิตามินข่าว5รางวัลครับ สวัสดีครับ เติม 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 เติมวิตามินข่าว